ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Channel Soul Slit นะฮะมันจะมาเล่นเกม Warhammer Regicide นะฮะ ก็เป็นเกมแนววางแผนที่ต้องใช้สมอง ซึ่งไม่เหมาะกับคนอย่างกูมากๆ <laughs> นะเพราะกูไม่มีสมองนะ แต่ก็อยากจะเล่นนะฮะเพราะมันลดราคานะครับ จะหนุกไม่หนุกก็มันลดราคากูก็เล่นไว้ก่อนนะอ่าของลดนี่ คือชีวิตกูนะโอเคผมไปเริ่มเกมกันเลยครับ ผมจะเล่นในโหมดแชมเปญนะครับ มาไปเริ่มกันเลย โอเคครับก็มา มาครับ
Hethgar Prime.
โอเคนี่ก็เนื้อเรื่องนะครับถ้าใครอยากดู
This frontier world offers much to the Imperium.
เนื้อเรื่องก็ ดูไปนะครับ ถ้าไม่อยากดูก็ skip ไปเลยนะครับ
It is rich in resources
โอเค นะฮะผมขอเงียบไปก่อน
and occupies a strategic location within the Sargos sector, safeguarding other worlds from aggression. However, colonizing Hethgar Prime has led to war. Savage aliens, the green-skinned orcs, have descended upon the planet and slaughtered the Imperial garrison meant to defend it. Now, a chapter of the elite Space Marines have been sent to reclaim Hethgar Prime. These are the Blood Angels, amongst the most powerful and feared warriors of the Imperium. The Blood Angels have been given a difficult task: to eradicate the Orcs, take back the planet, and cement the hold of Imperial rule over the sector once more. The Orcs launched a brutal ambush against the Space Marine landing force. This attack was defeated, but at a great cost, for the Blood Angel commander had been cut down. Now, a young Space Marine must take command, determined to lead his brothers to victory over the aliens.
ก็มานะครับในเรื่องประมาณนี้ครับเหมือนมีเพื่อนทักผมมานะแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาไปตอบก่อน เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกัน
Signal is still functional.
โอเค
It is located at Bunker three eight three in the ice wastes to the north.
บอกเพื่อนนะครับมา ขอ
Ah, it is difficult to imagine such a subtle...
นี่คือตัวเรานะครับ โอเคเขาก็ตัดไปก่อนเลยนะครับ มาโอเควิธีการเล่นผมก็พอรู้นะครับ ไม่ต้องสอนอะไรมากนะฮะอ่า ก็วิธีการเล่นคือเราต้องเป็นแนวหมากรุกครับคล้ายๆหมากรุกเลยครับ อ่า
Yes, brother Captain.
ก็ประมาณ แบบ
We shall prevail.
ช่างเถอะ ไม่รู้จะว่าไงดีนะ
Back. I stand ready.
ก็คือเราต้องเดินให้ไปใกล้ๆกับพวกนี้เพื่อยิงนะ สมมติ ระยะนี้เราใช้
Yes, brother Captain.
skill ไม่ได้นะครับ ต้องเดิน อ่า
Forward to victory!
เราเดินตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มา โอเคฮะ ตามด้วยใช้ skill นี่ครับ ระเบิดเนี่ยยิงเป็นกลุ่มนะครับ นี่จะโดนเป็นกลุ่มเลยนะครับ นี่นะ ถ้าเราสมมุติเราใช้ ปืนเราก็ยิงได้แค่ตัวเดียวนะครับ damage จะน้อยหรือเปล่า ประมาณกลางๆนะ ไม่ไม่น้อยไม่มากนะครับ ก็ ก็การใช้ skill นี้ก็ต้อง มีมีกำหนดนะฮะใช้ไม่ได้ตลอดนะครับบางทีก็ใช้ไม่ได้นะครับผมก็อันนี้จำได้เหมือนกันว่าดูยังไงนะครับโอเคปาระเบิดไปเลยนะครับ ปูมนะฮะเอฟเฟกต์ เฟกลังกานะโอเคตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับอ่าอ๋อใช้ตรงนี้นะครับดูจากอันนี้ ว่าแต่ทำไมผมใช้ไม่ได้วะอันนี้มีหนึ่งอันนี้ผมไม่มีช่างเถอะ อ๋อใช้ตัวซ้ำไม่ได้นะครับถ้าเราใช้ตัวซ้ำคือต้องตั้งการ์ดอย่างเดียวตั้งการ์ดคือทำให้แบบ ป้องกันไว้อะอ่านะยิงตัวนี้เลยกัน ยิงไม่โดนนะเว้ยโอกาสยิงไม่โดน <laughs> กูกำลังจะพูดเลยโอกาสยิงไม่โดนมันมีนะครับก็ระวังด้วยนะกันนะครับอ่านี่คือตาของฝ่ายมันแล้วนะครับมา เอายิงอุ้ยโดนยิงนะฮะโอ้โหเจ็บไหมน่าเลือดลดไปสองเลยเว้ยเฮ้ยมึงยิงซ้ำเลยเหรอโอ้ทรมานกูมากนะครับ ครั้งเดียวกูก็จะตายแล้วโอ้โหเลือดอ่ะเอาโหสิ <laughs> อะไรวะเนี่ยมึงยิงกูตั้งหลายครั้งมึงจะโกงมาแล้ว มึงมึงเปิดโปรใช่ไหม
I serve the chapter. Yes, brother Captain. I serve the chapter.
เดี๋ยวใจเย็น นะเดี๋ยวเช็คเสียงก่อน โอเคครับเสียงใช้ได้นะครับมาต่อไปผมก็เดิน ตัว
Tactical squad, ready to move.
ถ้าผมเดินตัวนี้ไปตัวนี้จะฆ่าผมได้นะครับถ้า ระยะการเดินเราถึงตัวไหนก็จะฆ่าตัวนั้นได้นะครับผมเดินตัวนี้นะ
Yes, brother Captain.
ตัวนี้แล้วกัน ไป
Your order. Yes, brother.
จี สาม ไป จี สี่ นะอ่ามีช่องบอกอยู่ครับอันไหนตัวไหน E D C A B C D F G B H อะไรอย่างเงี้ย ระเบิดใช้ไม่ได้เหรออ้าวเขียนอะไรมาแป๊บนึงนะ ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องคิดแผนก่อนนะครับ เกมวางแผนต้องใช้สมองผมไม่ใช้อ่า ใช้ความมั่ว นี่เซนส์กูล้วนๆนะยิงโดนเออนึกว่ามึงจะยิงวืดให้ตายเถอะ ทหารยอดเยี่ยมจริงไว้ให้ยิงวืดเนี่ย สามเอ้ย นะสามต่อครับ เอานั่นไงทหารยอดเยี่ยมอือหือมึงไปฝึกปืนจากไหนวะเนี่ย ยิงต่อครับ มึงยิงให้โดนนะเว้ย นั่นไงโอ้โหทีมกูนี่ทหารยอดเยี่ยมทั้งนั้นให้ตายเถอะมึงไปฝึกปืนจากใครมาเนี่ย เฮ้ยชิปนะ ตายปะวะโอ้ยโดนเต็มๆครับตายปะโอ้ยตายนะครับสวยแล้วนะครับตายไปหนึ่งไปหนึ่งต่อเพื่อนแป๊บ นะครับอ่าแคสเสร็จมาท้อ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคนะ อ่าโอเคครับอ่ะ ต่อไปก็เราเดินเดินตัวนี้นะครับ
Ready to move.
เราเดินตัวนี้เดินไปตรงนี้ก่อนกันนะ เราเอาระยะใกล้ๆก่อนให้ใกล้ๆยิงโดนเยอะขึ้นครับเปอร์เซ็นต์การยิงโดนจะเยอะขึ้นนะครับเพราะเราอยู่ใกล้ๆนะฮะ เอายิงเลยแต่ขอให้มึงโดนแล้วกันเออ หนึ่งนัดเลือดเหลือลดไปสามเลยเว้ยแรงอยู่อะ เอาต่อเอาตัวนี้ให้จบให้ตายไปก่อนนะ ตายเออ เฮ้ยอีกตายอีก ทุยอีกทีหนึ่งครับ ฆ่าแม่งเลยมึงต้องยิงให้โดนนะเว้ยเออเยี่ยม ทีนี้เทพเลยนะ ตอนนี้เป็นฝ่ายมาแล้วครับอ่าเดินมาแล้วตอนนี้สี่ต่อสามนะฮะ เอาไง snapshot ยิงนะฮะโอ้ยผมว่าไม่ต้องลุมยิงตัวผมอะ ตัวนี้ก็หน้าผมว่าแล้วยิงไม่โดนยิงไม่โดนไม่ใช่ยิงโดนเนี่ยวะ โอ้โหสามต่อสามนะครับตอนนี้
We shall prevail.
เดินไปใกล้ๆนะครับ
Be over soon.
อันนี้เดินได้หนึ่งช่อง เดินได้
Pushing them back.
มันก็เดินได้เท่ากันนี่หว่า
Squad ready to move.
เอาตัวนี้ดีกว่า ผมจะเอาลุมตัวนี้ก่อนแล้วกันมา เดี๋ยวให้พวกนี้สามตัวลุมตัวนี้นะครับ
To run.
เอาไปทีละตัวครับอย่ายิงหมดนะฮะ เอาทีละตัวครับอย่าโลภนะฮะ ยิง open fire yeah นะฮะคิวแม่งให้ได้นะฮะ
Firing on
ยิงครับ เราก็จะเล่นรับบทเป็น คนบังคับนะฮะ อ่า ประมาณนี้แหละฮะยิงให้โดนนะเว้ยว่ายิงไม่โดนแน่นอนเลยมันไกลเกินนะครับ เฮ้ย ที่ยิงใกล้ๆไม่โดนยิงไกลๆมึงแม่นจังวะ นะครับ เราก็ อ่าลืมเล่านะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้ครับ ระหว่างทีมมนุษย์กับทีมออร์คนะครับ เล่ายังวะจำได้ว่าเล่ายังครับเล่าซ้ำแล้วกันนะเล่าไปแล้วก็ขอโทษนะครับ
Pushing them
เพราะฟังซ้ำนะครับ
chapter.
ก็คือเป็นการต่อสู้ระหว่างออร์คกับมนุษย์นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ มนุษย์กลุ่มของมนุษย์ชื่อว่า Blood Angel นะฮะเป็นเป็นหน่วยเหมือนหน่วยทหารนะครับ ประมาณนี้นะฮะเอาระเบิดแล้วกัน เล่นสองตัวเลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะ มาครับ เรียบร้อย
Open fire!
นะ Open fire นะครับ ยิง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 โอ้โห แม่นเว้ย ทีมกูเริ่มเริ่มเริ่มอ้าวอ๋อตามมันอยู่ครับ
I like it. Stick bomb!
Stick bomb สวยนะไง เปิมนั่นไง ลดเลือดสองเลือดเหลือหนึ่ง น่ายิงกูไม่เดินนะ
I stand ready.
ครับ
Tactical squad.
ปัญหาคือผมไม่มี skill เหลือแล้วครับ
Your orders.
สวยละ เดินได้หนึ่งเอ๊ะมีอ๋อใช้ skill ได้ ลืมไปนะครับ ต้องเดินก่อน โอเค มามานะ เดินเดินเดินนะ โอเคครับ ต่อไปก็ยิงตัวลุมตัวน้อยก่อน อ่ะ ตัวนี้กันครับ มา
Weapon ready.
ยิงครับ อ้าว นั่นไง อืม ทหารยอดเยี่ยมกูอีกแล้ว
Open fire!
เอาโห แค่นี้มันก็ยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงฝึกมาจากไหนเนี่ย กูขอให้นะมึงไปฝึกใหม่ก่อนมาออกสนามรบเลยนะ ฝึกให้ดีแล้วค่อยออกสนามรบ อ่านั่นไง เฮ้ย โอเคครับ ตัวนี้ตายแน่นอนครับ เพราะอะไรหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูครับ ไม่ต้องยิงด้วยนะ ชนะแน่นอน โอเคครับ นี่ครับ ดู นี่ครับ เอ้ย เอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เอ้ย ได้ครับ นี่ อย่างนี้ครับ เอ้ย เออ ครับ นี่ เอาเลย นะครับ นี่ ถ้าเราอยู่ระยะ เดินได้เราก็จะ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถฆ่าได้ครับ เหมือนกับหมากรุกเลยนะครับ คล้ายๆกันนะ ก็แหลกหน่อยขอโทษด้วยครับ คอมกากนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยกากเท่าไหร่หรอกนะ โอเค ตาเรานะ นี่เลื่อยนะฮะ อยากใช้มานานแล้ว เอาเลย เอาเลย นี่เลื่อยไม่ใช่ใช้เลื่อยเลย มันใช้ปืนนะฮะ ที่รูปเลื่อยทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ไว้ผมมีตังค์เดี๋ยวผมเก็บซื้อของของภาคภาคหลักมาละกันนะครับ ภาคหลักก็เป็นภาค Dawn of War นะครับ ภาค ผมจะเล่นภาคสองกันเนาะ เพราะ Dawn of War ภาคสองผมว่าหนุกนะ เล่นแต่เด็กแล้วนะฮะ Dawn of War ที่ชอบมากนะ เอาหมดแล้วเหรอ งั้นเอา ผมว่ามันต้องโจมตีตัวเนี้ย เพราะมันใกล้สุด งั้นก็ตั้งการ์ดไว้ก่อนอ่ะเอ้ย กดยากนะ โอเค ตั้งการ์ดนะ โอเค ยิงอันไงผมว่าแล้วหรือเปล่าเออถูกด้วยครับ ดีผมตั้งการ์ดไว้ นะครับ นี่จะลดนิดหน่อยหรือเปล่า ตั้งการ์ดมัน
Yes, brother Captain.
มันดีขึ้นปะเนี่ยนะ
Your orders.
ฆ่าแม่งครับ
To the bolters firing!
จบแล้วครับ ยิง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 เออ frame rate ตกเลยครับ <laughs> คอมกาก <laughs> นะชนะแล้วนะครับ easy win นะครับ victory นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็นี่คือเป็นตัวหมากนะครับ ก็เกมแบบแนวหมากรุกเลยครับ save online profile เยี่ยนะ next mission เลยนะครับ เดี๋ยวเล่นอีก mission หนึ่งเดี๋ยวไปแล้วครับ เดี๋ยวเรา part หน้าแล้วกันนะ โอเคครับ เริ่มยากยังนะโอเค
What is it, Balthasar?
อื
Do your psychic gifts reveal?
ม
I sense disturbance deep.
อ๋อข้ามเลย
Tactical squad Theron. Balthasar, the enemy, they will
ก็เป็นการ คุยกันระหว่างเนื้อเรื่องเกมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเน้นอะไรมากหรอกเนื้อเรื่องเกมนะเฮ้ย มีแค่นี้เหรอ
I stand ready.
ช่วยไม่ได้นะ ตัวไหนเดินดี
We are pushing them back. I serve the tactical squad.
เหมือนแบบตัวไหนเดินก็ตายปะ
Yes, Captain.
ถ้าเดินตัวนี้ปุ๊บ อันนี้ก็ยิงเราได้ ถ้าเราเดินตัวนี้ปุ๊บ อันนี้ก็ฆ่าเราได้
Yes, brother Captain.
เดินนี่ปุ๊บฆ่า เดินนี่ปุ๊บ ฆ่ามีตัวเดียวที่เดินได้คือตัวนี้
Tactical squad ready to
เอ้ยไม่ใช่ดิเกือบ
pushing them back. I stand ready.
เกือบตัวนี้นะ
Yes, brother. Ha! The enemy has few places left to run.
จะไม่โดนฆ่า เดา เอานะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่เคยเล่นหมากรุกมาก่อนนะครับ นี่เก็บสามแม่งเลยครับ เนี่ยมาถึงเปิดระเบิดก่อนนะครับ เปิดระเบิดได้เปรียบนะฮะ อ่า ต่อไปก็ ยิงลุมยิงอ่ะ เอาตัวกลางแล้วกันนะฮะ ยิงให้โดนนะเว้ย นี่พลทหารดีเด่นนะฮะ อ่า ยิงให้โดนนะเว้ย
For him to run.
อ่ะตามมันอยู่นะ
The way I like it.
<laughs> อย่า รีบ อย่ารีบ ไม่รีบนะ เอาละครับ ไม่ถึงเดิมตรงนี้เนี่ย
Sure about this,
ตั้งกาดตัวนี้
It's dangerous up close.
ยิง เอือเอือรถไปสี่เกาะรถหนึ่งนะฮะ นี่คือเกาะนะสีฟ้า เริ่มเหมือนมานานเลยเว้ยนะ
We shall prevail.
โอเคอะ
They fall before us.
เป็นไงเมื่อกี้มันขึ้นสีแดงผมเลยลองเดินดูนะ
Death to the enemy.
อ๋อรู้แล้วไปยิงข้างหลัง นะ โอเคเอาโง่ตั้งนานนะไกลๆอย่างนี้ต้องใช้นี้ได้ครับ skill สองที่ถ้าจะใช้ได้คือต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ มันเป็นรูปมีดอะแต่มันถึงใช้ไม่ใช่รูปมีดวะ skill หลอกลวง นะฮะ ยิงให้โดนนะเว้ย เอ้ยพักนี้ทีผมเริ่มเก่งละเอื้อตายฮะ เอาตามมันอยู่นะครับ เฮ้ยตามตาเอาไงดีวะ เอิ่มลงตัวนี้ก่อนดีปะกันนะลงตัวนี้ก่อนนะครับ กดตอนนี้กดเลขหนึ่งตรงคีย์บอร์ดก็ได้นะครับอ้าว ชิปหายแล้วทหารยอดเยี่ยมนะ ตามมันแล้วครับ ถ้าไม่อยากดูการต่อสู้แบบแบบไอ้นี่นะครับ ก็กด spacebar เพื่อข้ามได้อะไรมาเนี้ยอ่ามันจะหยุดให้เลยนะครับ แบบข้ามไปเลยนะครับ ผมไม่ค่อยใช้แล้วกันจะดูเอฟเฟกต์จะดูเอฟเฟกต์เกมนะครับ ผมพูดไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยนะฮะคือเป็นคนพูดไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูด ค่อยๆพูดแล้วกันนะครับ มา ปิดฉากไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะ ยิงยิงยิงแข่งกับกูเหรอ ยิงซ้ำนะฮะโอ้โหทหารกูโหดจังวะ แต่เวลายิงปืนมึงห่วยแตกมากบอกตรง คือมึงยิงอากาศนะฮะเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วครับ ตอนนี้ easy ว่ะ นะ ยิงเอาทหารยอดเยี่ยมกูอีกแล้วอะไรวะเนี่ยมึงเลงดีๆหน่อยดิเว้ย มึงเลงอะไรมึงเลงภูเขาเหรอ เออเออตัวนี้ดีมากเยี่ยมอะ ตัวนี้เอาอีกเอาอีกเอาอีกซ้ำต่อครับ Open Fire นะยิงต่อไปนะ เอาละครับ โอเค เอายิงตัวนี้นึกว่ายิงตัวนี้นะ Snapshot โอเคนะ ต่อไปก็ปิดชีวิตมันกันดีกว่าครับ เริ่มครับ ยิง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 จะยิงสู้เหรอทีมกูโหดยิงซ้ำ ความจริงน่าจะเตะนะโหดกว่าเยอะชนะแล้วฮะตอนนี้ easy เกินนะโคตรง่ายนะครับ โอเคครับ Victory ชนะชนะนะครับโอเค คือยัง save profile ตอนนี้ผมเลเวลสองจะสามแล้วเหรอโอเค Saving ออนไลน์อ่าโอเคปลดล็อกแล้วนะครับโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าบ๊ายบายครับ โอเคครับก็ <laughs> ยังเหลืออีกหลายอันที่ยังเล่นไม่เคลียร์นะครับอ่าก็ลองเล่นไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็อันนี้ก็คงไม่ยากมากหรอกครับค่อยๆเล่นไปนะครับโอเคแต่คลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน